Hello สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับพบกับผมมิกดีเจนุกที และในวันนี้เราจะมาสอนวิธีการสร้างบ้านโมเดิร์นนะครับก็เป็นบ้านโมเดิร์นขนาดเล็กกระทัดรัดแล้วก็สร้างง่ายด้วยนะครับ โอเคเราก็ไปเริ่มวิธีการสร้างบ้านโมเดิร์นกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นให้เราเตรียมไอเทมด้านล่างนี้กันก่อนเลยนะครับก็จะมีบล็อกหินบันไดหินบล็อกเค2สีนะครับ แล้วก็ไม้แปรรูป2สีกระจกแผ่นกระจกบล็อกแล้วก็ประตูนะครับ แล้วก็จะมีไอเทมตกแต่งอีกก็เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีหนึ่งนะครับ อันดับแรกให้เราขุดตรงนี้5บล็อกนะครับ1 2 3 4 5อันนี้เป็นทางเดินเข้าออกของบ้านนะครับ แล้วก็ตรงนี้6บล็อกอันนี้ได้แล้ว1 2 3 4 5 6แล้วขุดเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะครับ ก็จะได้พื้นที่ขนาด5 คูณ 6ครับ ต่อไปก็วางไม้แปรรูปสีน้ำตาลตรงนี้สูง7บล็อกนะครับอันนี้ก็เว้นไว้1เนี่ยวางแบบนี้นะครับ2บล็อกสูง7 2 3 4 5 6 7แล้วก็ด้านนี้ อันนี้เว้นไว้1บล็อกนะครับ2 3 4 5 6 7นี่แบบนี้ ต่อไปก็วาง cobblestone นี่แบบนี้ไปเลย แล้วก็ด้านหลัง วางบล็อกเคสูง4บล็อกนะครับ1 2 3 4นี่รอบๆไปเลยนะครับ โอเคแล้วก็ด้านหน้าให้วางบล็อกเคสูง3บล็อก แล้วก็รอบๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็วางไม้แปรรูป นี่ เดี๋ยวเราทำชั้นแรกก่อนนะครับแล้วค่อยไปทำชั้นที่2อันนี้ก็วางบันไดหินไปแล้วก็พื้นวางไม้แปรรูปไปนะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นกระจก ต่อไปก็มาทำชั้น2กันเลยชั้น2ก็วางไม้แปรรูป วางไปเลยตรงนี้เว้นไว้นะครับไว้เป็นบันไดทางขึ้นนั่นเอง โอเคต่อไปก็วางบล็อกเค สูง2บล็อกนะครับนี่เว้นไว้2บล็อก วางบล็อกที่3นี่แบบนี้ ต่อไปก็วางกระจกกันเลย แล้วก็ด้านนี้ โอเค สุดท้ายแล้วก็วาง บล็อกเคสีเทาไปเลย ยังไม่สุดท้ายเลยก็เหลือตกแต่งนิดหน่อยก็เป็นอันเสร็จนะครับ ทำแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ด้านบนสุดก็ทำนี่เป็นวงกลม แล้วก็วางกระจกบล็อกไปก็จะได้แบบนี้ ต่อไปแล้วก็เหลือแค่ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์เดี๋ยวเราไปตกแต่งเฟอร์นิเจอร์กันเลยดีกว่านะครับ อุปกรณ์ต่อไปที่ต้องใช้ในการตกแต่งก็จะมีโต๊ะ craft เตาเผาแผ่นหิน บันไดหินรูปภาพรั้วแผ่นไม้ slab ไม้แล้วก็ป้ายนะครับแล้วก็จะมี item อื่นๆอีกเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีหนึ่ง อันดับแรกเราก็วาง เตาเผาตรงนี้ก่อนเลยนะครับแล้วก็โต๊ะ craft อันนี้ก็เป็นที่ดูดควันนะครับ อันนี้ผมตกแต่งให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับอันนี้เราจะทำเป็นที่นั่ง นี่แบบนี้ แล้วก็วางรูปภาพไป โอเค จะเห็นว่าตรงนี้มันมีรั้วมันติดหินใช่ไหมครับก็ นี่แล้วก็เอา บันไดหินนะครับแบบนี้ ขุดไปแล้วก็วางกลับหัวนะครับกลับหัวแบบนี้นะครับ ก็ขุดไป โอเคแล้วก็มาดูกันนี่ก็ไม่ติดละ ต่อไปเราจะมาทำชั้น2กันเลยนะครับอุปกรณ์ต่อไปที่ต้องใช้ก็จะมีแจกันดอกไม้บันไดลิงรูปภาพกล่องเตียงนอน glowstone ต้นสนแล้วก็ bone meal นะครับ อันดับแรกก็วางแจกันดอกไม้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก็เป็นบันไดลิง เดี๋ยวเป็นรูปภาพ โอเค อันนี้เราจะวาง glowstone ตรงนี้นะครับแต่เราต้องวางที่นอนก่อนเราถึงจะวางได้นะครับ ก็วาง glowstone ไป โอเคก็เป็นอันเสร็จแล้วบ้านโมเดิร์นก็เดี๋ยวตกแต่งด้านนอกก็เดี๋ยวจะตกแต่งให้ดูเป็นตัวอย่างด้านนอกครับด้านนอกก็ไม่มีอะไรมากแค่วางต้นสนแล้วก็ แบบนี้ก็เหมือนเป็นภูมิประเทศ ที่เหมาะสมนั่นเองครับแต่จริงๆบ้านโมเดิร์นก็เหมาะสร้างได้ทุกที่แหละครับ จะไปสร้างในทะเลทรายหรืออะไรก็ได้นะครับอันนี้ก็ ทำให้ดูสวยงามแค่นั้นนะครับ โอเคก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบ้านโมเดิร์นขนาดเล็กก็หวังว่าจะชอบกันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปแล้วก็ในคลิปนี้ผมอาจจะพูดน้อยหรือพูดแบบบางทีอาจจะพูดแล้วไม่เข้าใจบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้า บาย